สำหรับวันนี้นะครับหมอก็จะมาพูดถึง 5 รายการตรวจสุขภาพที่จะตรวจได้เฉพาะแค่ที่ BAAC ของเราเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับหมอณัฐนะครับนายแพทย์ณัฐพลสุวรรณนะครับตอนนี้ก็เป็นแพทย์เฉพาะทางด้านเวชศาสตร์ป้องกันเวชศาสตร์ชะลอวัยแล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพประจำศูนย์การแพทย์ความงามแล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพ Bangkok Anti-Aging Center หรือ BAAC ครับ สำหรับการตรวจ 5 อย่างที่หมอพูดไปเนี่ยมันจะมีความพิเศษตรงที่เราสามารถที่จะตรวจหาสาเหตุของความเสื่อมหรือการอักเสบของเซลล์ก่อนที่เราจะเกิดโรคได้นะครับอย่างแรกที่หมอจะแนะนำนะครับก็คือการตรวจหาเอนไซม์ที่ชื่อว่า G6PD นะครับ สำหรับโรคพร่องเอนไซม์ G6PD เนี่ยก็คือการที่ร่างกายของเราเนี่ยขาดเอนไซม์ G6PD ไปเลยเอนไซม์ G6PD เนี่ยอยู่ในเม็ดเลือดแดงมีบทบาทในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระก็ช่วยปกป้องไม่ให้เซลล์เม็ดเลือดแดงเนี่ยแตกสลายได้ง่ายในคนที่มีภาวะพร่องเอนไซม์ G6PD เนี่ยมีโอกาสให้มีอาการของพวกโลหิตจางขึ้นได้นอกจากนี้จะยังทำให้ในตัวของอนุมูลอิสระเนี่ยเข้าไปทำลายระบบต่างๆภายในเซลล์ของร่างกายได้ง่ายมากขึ้นครับ จริงๆตรวจได้ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะครับคลอดออกมาถ้าเกิดว่ามีการในเรื่องตัวเหลืองตาเหลืองโลหิตจางก็สามารถที่จะตรวจเจอได้เลยจริงๆ G6PD เนี่ยเป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมบนโครโมโซม X แบบยีนด้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเจอเนี่ยเรามักจะเจอได้ในเพศชายมากกว่าเพศหญิงเมื่อเราโตขึ้นเราอาจจะไม่มีอาการแสดงใดๆครับเพราะฉะนั้นการตรวจเอนไซม์ G6PD เนี่ยก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการวางแผนดูแลในเรื่องของระดับอนุมูลอิสระที่อาจจะเข้ามาทำลายเซลล์อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ จริงๆก็ดูแลทั่วๆไปนะครับหลีกเลี่ยงเรื่องของอาหารบางชนิดหรือสารเคมีบางชนิดอาจจะไม่ได้มีแนวทางป้องกันชัดเจนคงต้องเฝ้าระวังในคุณพ่อหรือคุณแม่ที่มีพาหะหรือเป็นโรคพร่องเอนไซม์ G6PD อยู่แล้วนะครับสำหรับรายการที่2เป็นการตรวจอัตราการตกตะกอนของเม็ดเลือดแดงหรือที่เรียกว่า ESR ครับ จริงๆตัวของ ESR มันจะมีประโยชน์มากในเรื่องของการตรวจหาการอักเสบที่ซ่อนอยู่ภายในร่างกายอาจจะไม่ได้บอกชัดเจนว่าเป็นการอักเสบที่เกิดขึ้นแบบฉับพลันหรือว่าเรื้อรังกับอวัยวะไหนเพียงแต่ว่ามันจะช่วยสามารถบอกให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยภายในร่างกายเรามันมีการอักเสบที่แอบแฝงแล้วก็ซ่อนเร้นอยู่ด้วย พบได้ในหลายๆโรคเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคติดเชื้อนะครับพบได้บ่อยในคนที่เป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับภูมิต้านทานชนิดต่างๆโรค SLE ข้ออักเสบรูมาตอยด์นอกจากนี้เราก็ยังเจอในคนที่เป็นโรคมะเร็งได้ด้วยโรคเกี่ยวข้องกับระบบหลอดเลือดหรือว่าระบบประสาทได้นะครับเช่นหลอดเลือดแดงที่ศีรษะอักเสบอย่างเงี้ยครับผมไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับโรคใดโรคหนึ่งถ้าในร่างกายเรามีการอักเสบก็จะทำให้ค่า ESR เพิ่มสูงขึ้นได้ อาจจะเป็นการดูแลร่วมกับทางโรงพยาบาลในคนที่มีโรคประจำตัวนะครับแต่ถ้าในคนที่ไม่มีโรคประจำตัวเราก็จะเป็นการฟื้นฟูด้วยการให้สารอาหารทางหลอดเลือดครับ สำหรับเรื่องที่3นะครับก็คือจะเป็นการตรวจดูค่าการอักเสบของหลอดเลือดหรือที่เรียกว่า CRP นะครับ ทางการแพทย์ก็คือเราจะเรียกว่าค่า CRP ย่อมาจาก C Reactive Protein นะครับซึ่งเป็นโปรตีนเนี่ยที่ร่างกายสร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองต่อการอักเสบหรือการติดเชื้อภายในร่างกายค่า CRP เนี่ยเป็นค่าที่บ่งบอกได้ทั้งเรื่องของการอักเสบแล้วก็การติดเชื้อนะครับเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเรามีการติดเชื้อในร่างกายก็จะทำให้ค่า CRP สูงขึ้นด้วยครับเช่นมีภาวะปอดอักเสบนะครับมีภาวะเรื่องของลำไส้อักเสบคล้ายๆกับการตรวจเจอของอัตราการตกตะกอนของเม็ดเลือดแดงเมื่อกี้เลยของโรคเกี่ยวกับภูมิต้านทานนะครับแล้วก็โรคเกี่ยวกับไตไทรอยด์ก็ทำให้ค่าการอักเสบตรงนี้สูงขึ้นได้ จริงๆก็คือเป็นคนที่ต้องการจะตรวจหาความเสื่อมของเซลล์มีความกังวลเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพที่เจอเหมือนบางคนน่าจะมีอาการเหมือนอ่อนเพลียเรื้อรังไม่ทราบสาเหตุตรวจจากเลือดพื้นฐานแล้วไม่พบอะไรต้องการตรวจเชิงลึกเข้าไปดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยในร่างกายของเรามันมีการอักเสบหรือการติดเชื้ออะไรที่ซ่อนเร้นอยู่เหมือนกันอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องดูก่อนว่าเราเจอสาเหตุที่แท้จริงหรือเปล่าเจอที่ตับหรือเจอที่ลำไส้เราก็ทำการรักษาในระบบนั้นๆนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีปัญหาตรงที่เราไม่ได้ตรวจเจออวัยวะไหนชัดเจนแปลว่าเราอาจจะเกิดจากการอักเสบตรงนี้จากความเครียดก็ได้นะครับจากสารอาหารในร่างกายก็ได้จากสารพิษที่สะสมก็ได้นะครับก็จะใช้หลักการเดียวกันครับก็คือการให้สารอาหารและก็วิตามินทางหลอดเลือดเพื่อฟื้นฟูการอักเสบตรงนี้ให้ลดลงครับ สำหรับเรื่องที่4นะครับก็คือเป็นการตรวจดูเรื่องของภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบ ภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยก็คือภายในหลอดเลือดของเราเนี่ยมีการสะสมของไขมันหรือว่าเนื้อเยื่อนะครับตรงบริเวณผนังหลอดเลือดจะทำให้เลือดเนี่ยที่ไหลผ่านบริเวณนั้นไม่สามารถที่จะไหลผ่านได้เพียงพอก็จะส่งผลทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดได้เราเจอบ่อยๆก็คือเจ็บแน่นหน้าอกหายใจไม่อิ่มหรือบางคนอาจจะช็อกหรือหมดสติได้ ก็คืออย่างแรกก็คือปัจจัยที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมก็คือ1ในเรื่องของพันธุกรรมอันที่2ก็คือเรื่องของอายุถ้าเราอายุเพิ่มขึ้นเราก็มีโอกาสที่จะเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบมากขึ้นแล้วก็อันที่3ก็คือเรื่องเพศผู้ชายมักจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบสูงกว่าผู้หญิงนะครับยกเว้นหมดประจำเดือนแล้วก็จะมีโอกาสเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบใกล้เคียงกับผู้ชาย คือคนที่มีปัญหาในเรื่องของพันธุกรรมเป็นผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนคนที่เป็นความดันเบาหวานไขมันไม่ออกกำลังกายหรือคนที่สูบบุหรี่เป็นประจำอ๋อเดี๋ยวแถมให้อีกอันนึงก็คือคนที่มีปัญหาเรื่องของอ้วน นะครับอันนี้ก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดหลอดเลือดหัวใจตีบเพราะฉะนั้นแนะนำในคนกลุ่มนี้เลยครับผมมันสามารถเป็นปัจจัยต่อการเกิดโรคอื่นได้แล้วก็มันสามารถที่จะเป็นผลจากการมีโรคอื่นได้เช่นเป็นความดันโลหิตสูงเบาหวานไขมันในหลอดเลือดสูงคนที่ชอบสูบบุหรี่ไม่ชอบออกกำลังกายก็จะเพิ่มความเสี่ยงตรงนี้ด้วย เน้นในเรื่องของอาหารที่เข้ามาก่อนเลยหลีกเลี่ยงอาหารมันอาหารทอดน้ำตาลออกกำลังกายให้มากขึ้นงดการสูบบุหรี่นะครับผมจริงๆก็คือคงจะต้องมีการตรวจเลือดต่อเนื่องเป็นประจำนะครับโดยเฉพาะเมื่อเราอายุเพิ่มขึ้นคงต้องมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตประจำวันให้มากขึ้นนะครับเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับสำหรับลำดับสุดท้ายนะครับก็คือการตรวจสารตะกั่วในหลอดเลือดครับ สารตะกั่วเนี่ยมันเป็นโลหะหนักชนิดหนึ่งที่ปนอยู่ทั่วๆไปอยู่แล้วชั้นบรรยากาศในอากาศถ้อยเสีย จริงๆทุกคนเลยครับมีโอกาสที่จะเสี่ยงต่อการรับสารตะกั่วเข้ามาเพราะว่าแต่ละวันเราต้องกินต้องหายใจต้องเดินข้างถนนต้องเจอกับมลภาวะต่างๆอยู่แล้วทุกคนมีโอกาสที่จะเกิดการสะสมของสารตะกั่วในเลือดได้จนทำให้เกิดโรคที่เรียกว่าพิษตะกั่วสะสมได้ซึ่งตัวนี้จะส่งผลร้ายต่อการเปลี่ยนแปลงของเซลล์แล้วก็เนื้อเยื่อภายในร่างกายได้ครับทำให้การทำงานของอวัยวะนั้นเนี่ยสูญเสียไปได้เลยครับ จริงๆในเรื่องของการล้างพิษสารตะกั่วหรือโลหะหนักชนิดอื่นๆนะครับต้องอาศัยวิธีที่เรียกว่าการทำคีเลชั่นบำบัดล้างพิษโลหะหนักที่สะสมในเลือดโดยเราจะใส่ตัวของกรดอะมิโนชนิดพิเศษที่เรียกว่า EDTA เข้าไปในหลอดเลือดเพื่อจับเอาตะกั่วแล้วก็โลหะหนักชนิดอื่นๆเนี่ยขับออกมาทางปัสสาวะนั่นเองเพราะฉะนั้นคงต้องแนะนำให้เข้ามาตรวจเช็คดูว่ามันมีการสะสมที่ทำให้เกิดการทำลายของเนื้อเยื่อข้างเคียงหรือแม้แต่เซลล์เม็ดเลือดที่ไหลเวียนหรือเปล่าจะได้ทำการฟื้นฟูในเรื่องของการทำคีเลชั่นบำบัดต่อไปครับ สำหรับการตรวจ 5 อย่างที่หมอพูดไปสามารถที่จะตรวจหาสาเหตุของความเสื่อมหรือการอักเสบของเซลล์ก่อนที่เราจะเกิดโรคได้นะครับถ้าเรารอไปตรวจที่โรงพยาบาลหรือตรวจผลเลือดทั่วไปตามแพ็กเกจตรวจสุขภาพเนี่ยไม่สามารถที่จะบอกระดับของความเสื่อมหรือการอักเสบที่ซ่อนอยู่ในร่างกายได้ทำให้บางครั้งเราเพิกเฉยต่อการดูแลตัวเองแล้วก็การฟื้นฟูเซลล์ภายในร่างกายแต่การตรวจ5อย่างตรงนี้มันจะช่วยป้องกันแล้วก็วางแผนไม่ให้ร่างกายของเราเนี่ยเสื่อมโทรมแล้วก็กลายไปเป็นโรคในอนาคตได้นอกจากจะช่วยในเรื่องของการตรวจพบแล้วเนี่ยยังช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูให้เซลล์ภายในร่างกายเนี่ยกลับมามีสุขภาพที่ดี ลดความเสื่อม แล้วก็ลดการอักเสบ ป้องกันการเป็นโรคในอนาคตได้ด้วยครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่สนใจจะตรวจนะครับหาเชิงลึกนะครับในเรื่องของการดูแลสุขภาพอย่างที่หมอบอกมาเมื่อกี้นะครับสามารถเข้ามาติดต่อได้นะครับที่ BAAC หรือ Bangkok Anti Aging ทั้ง 3 สาขานะครับสาขาสุทธิสาร สาขาสยาม แล้วก็สาขาบางนานะครับหรือใครที่สนใจจะซื้อแพ็กเกจสามารถเข้าไปได้ที่ HDmall.co.th ครับ
HD สุขภาพดี เริ่มต้นที่นี่